คัมภีร์ธรรมกึ่งพุทธกาลในเช้าของวันที่ 6 เมษายน พ.ศ. 2564 ณ สวนธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า เมื่อได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูกปรารถนาจะขอเฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ ถึงข้อธรรมบทที่ 134 นะเจ้าค่ะ การเอาชนะหัวใจประการที่สี่แห่งการเกิด คือการเอาชนะการลุ่มหลงในเกียรติ ในชื่อเสียง ในลาภยศสรรเสริญต่างๆนะเจ้าค่ะ เราจะมีวิธีฝึกฝนตนเองอย่างไร ให้เรานี้ดับความลุ่มหลงในเกียรติได้ เพื่อจะได้ดับหัวใจประการที่สี่แห่งการเกิดได้ลง พระพุทธเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟัง และนำไปพิจารณาเผยแผ่ให้ทุกคนได้รู้ตามเพื่อถอดถอนการละความลุ่มหลงในเพื่อถอดถอนความลุ่มหลงในเกียรติด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
เอาละนะพระยาธรรมเอ่ย ก็ดีแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นก็จงตั้งใจฟังให้ดี พระยาธรรมเอ่ย เรื่องเกียรตินั้นเป็นเรื่องที่จะต้องแบกเอาไว้ เป็นเรื่องที่ทำให้ตนนั้นต้องเหนื่อย ต้องทุกข์ต้องทน เพื่อที่จะต้องแบกมันเอาไว้ บุคคลผู้ลุ่มหลงไปในเกียรติ ย่อมเป็นบุคคลผู้มีภาระอันหนักหน่วง บุคคลผู้ละต่อความลุ่มหลงในเกียรติได้ ย่อมเป็นบุคคลผู้มี ความเบากายเบาใจย่อมอยู่อย่างเป็นสุข พระยาธรรมเอ่ย ทุกคนต่าง มอบชีวิตของตนเอาไว้ให้กับสังคม เมื่อมีบุคคล เชิดชู ยกย่องเรา เราก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติรู้สึกว่าเป็นสุขรู้สึกว่าดี แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันเป็นการหลอกให้เรา หลงเข้าไปอยู่ใน ความลุ่มหลงในเกียรติการแบกรับ เราจะต้องแบกเอาไว้ซึ่งเกียรติที่มีนั้น กินก็ต้องกินอย่างมีเกียรติ นอนก็ต้องนอนอย่างมีเกียรติ ทำสิ่งใดก็ต้องทำอย่างผู้มีเกียรติ มันจึงเป็นเรื่องที่ เป็นภาระอันหนักหน่วงให้กับตัวของบุคคลผู้ ยังลุ่มหลงในเกียรตินั้นอยู่ ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย หากลูกทั้งหลายต้องการที่จะพิจารณาถึง การ ถอดถอนความลุ่มหลงในเกียรติซึ่งเป็น ปัจจัยหัวใจแห่งการเกิดประการที่สี่นั้น ลูกก็ควรที่จะพิจารณา ในประการที่หนึ่งก็คือ พิจารณาให้เห็นโทษแห่งการลุ่มหลงในเกียรติลูก การที่เราลุ่มหลงในเกียรตินั้นได้ประโยชน์อะไร การที่เราลุ่มหลงไปในเกียรตินั้น มีโทษอะไรบ้าง การลุ่มหลง ไปในเกียรติ คือการทำให้ตนรู้สึกว่าตนนั้น เป็นคนที่มีเกียรติ เป็นคนยิ่งใหญ่ทำสิ่งใดก็ต้อง พองตัวเข้าไว้ ใหญ่เข้าไว้ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว ตนก็ไม่ได้มีความสุขอยู่ในการสร้างภาพเช่นนั้นเลย ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วสิ่งเหล่านั้น เป็นเพียงแค่สิ่งที่หลอกตนว่าดีหลอกผู้อื่นว่าดีเท่านั้น ประโยชน์ของมันนั้น ไม่มี มีแต่โทษ โทษของมันก็คือเราต้องพยายามรักษามันไว้ พยายามทำให้ดูว่ามันดีอยู่ พยายามที่จะแบกรับมันไป แบกมันไว้ ไม่ว่าจะเหนื่อยเพียงใดก็ต้องแบกไป แบกไป เพื่อให้สังคมยกย่องเชิดชู เพื่อให้สังคม นั้นเป็นผู้ ที่ตัดสินว่าเรานี้ดีแล้ว มีเกียรติอันยิ่งใหญ่ เพื่อให้เรานี้เอาชีวิตของเรามอบให้กับสังคม และการที่มีชีวิตโดยให้สังคมเป็นตัวตัดสิน ผิดถูกดีชั่วให้กับเรานั้น ก็ไม่ได้สมหวัง อยู่ร่ำไปคือ ไม่ได้มีแต่คนชื่นชมหรอกลูก เพราะปกติแล้วก็ย่อมมีทั้งคนรักมีทั้งคนเกลียดเป็นธรรมดา พระยาธรรมเอ่ย แต่การที่เราทำเช่นนั้นเราต่างหากเราลูก ที่เป็นบุคคลผู้หลงไป พยายามพองตัวออกให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็เบ่งอยู่อย่างนั้น พองตัวไปเรื่อยๆจนสุดท้าย ตัวของเราเองล่ะลูก จะเป็นผู้ทุกข์เอง ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย ทำสิ่งใดจงอย่าทำเพียงเพื่อให้บุคคลผู้อื่นชื่นชมยกย่องเชิดชู ทำสิ่งใดอย่าทำไปเพื่อ ให้ดูว่ามีเกียรติให้ดูว่าเรานี้ยิ่งใหญ่ดีในสายตาผู้อื่น เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเหตุแห่งทุกข์ การหลงในเกียรตินั้นเป็นเรื่องที่ต้องแบกเอาไว้ลูกเอ๋ย บุคคลเมื่อแบกของหนัก อยู่เสมอย่อมไม่สบายตัว ไม่สบายกายไม่สบายใจเป็นแน่แท้ และบุคคลเมื่อพยายามแบกสิ่งที่มันหนักเกินกำลังของตน และก็ยังคงพยายามแบกอยู่อย่างนั้นอยู่ร่ำไป สุดท้ายก็ต้อง โดนสิ่งเหล่านั้นทับจนตาย พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นการหลงไปในเกียรตินั้นจึงเป็นสิ่งที่ควรละเสีย ไม่เกิดประโยชน์หรอกลูกมีแต่โทษทั้งนั้นล่ะ ตนก็หลงไป และพาให้ผู้อื่นหลงไป หลงไปมากก็ไป เอาสิ่งที่ตนคิดว่าตนนั้นยิ่งใหญ่แล้วไปเบียดเบียนสร้างกรรมแก่ผู้อื่นอีก สร้างเวรสร้างกรรมสร้างภพสร้างชาติ หาที่สิ้นสุดแห่งการเกิดไม่เจอไม่มีลูกทั้งหลายเอ่ย ฉะนั้นเรื่องของเกียรติเป็นเรื่องของการที่ต้องแบกรับเอาไว้ ยิ่งใหญ่เพียงใดก็แบกหนักเพียงใดจงปล่อยมันเสีย คลายจากความทุกข์ความกังวลในการแบกรับ และจงคลายมันออกจากจิตของเรา แล้วลูกก็จะเป็น ดวงจิตที่เบาสบายและเป็นอิสระ เหมือนบุคคลผู้ถูก คุมขังและปล่อยออกจากที่คุมขัง เหมือนบุคคลผู้เคยแบกของหนัก และบัดนี้ได้วางภาระอันหนักหน่วงนั้นเอาไว้แล้ว ย่อมตัวเบาสบายกายสบายใจ เช่นนี้ล่ะพระยาธรรม ประการที่หนึ่งควรพิจารณาถึง โทษของการหลงไปในเกียรติ พิจารณาถึง สิ่งที่มันทำให้เราต้องเหนื่อยต้องทุกข์ต้องยากลำบาก แล้วเราจะได้รู้ว่า โทษของมันนั้นมีมากมาย แต่ประโยชน์ของมันนั้นกลับไม่มี ทีนี้เมื่อถ้าเราเข้าใจเช่นนี้อย่างนี้แล้ว เราก็เข้าสู่ประการที่สอง คือให้ฝึกฝนตนเองให้อยู่อย่างผู้ไม่มีเกียรติไม่มียศ ไม่จำเป็นต้องแบกเกียรติอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น อยู่มันไปอย่างคนธรรมดาธรรมดานี่แหละลูก ไม่ต้องมีอะไรต้องเป็นอะไรทั้งหมด ฝึกฝนตนให้ละการยึดในเกียรติการให้คุณค่ากับสังคมไม่มาตัดสินในตน ชื่นชมก็ดี ตัดสิน ด้วยคำด่าคำว่าก็ดี ฝึกฝนตนอยู่โดยไม่สนใจผู้อื่น ไม่สนใจเกียรติไม่สนใจสังคมไม่สนใจอะไรก่อน ไม่จำเป็นให้ใครต้องมาชื่นชมยกย่องเชิดชูเรา เราอยู่มันไปอย่างธรรมดาธรรมดาอย่างนี้แหละลูก นอนที่ไหนก็ได้นอนอย่างผู้ไม่มีเกียรติ กินที่ไหนกินอะไรก็ได้กินอย่างผู้ไม่มีเกียรติ ไปที่ไหนทำอะไรก็ได้ไปอย่างผู้ไม่มีเกียรติทำอย่างผู้ไม่มีเกียรติ อยู่มันไปธรรมดาธรรมดาอย่างนี้แหละลูก ใครจะด่าก็ด่าไปใครจะชื่นชมก็ชื่นชมไป ก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องของเขา แต่เราฝึกอยู่อย่างไม่มีตัวไม่มีตน ไม่ต้องมีอะไรเป็นอะไรทั้งหมดนะลูก อยู่แบบสบายสบาย แบบที่ไม่ต้องแบกรับเรื่องของเกียรติเอาไว้ ไม่ต้องพยายามทำเพื่อให้ใครพอใจ เพื่อให้ถูกใจใคร ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งหมด ฝึกตนให้เป็นผู้อยู่อย่างไม่มีเกียรติดู แล้วลูกก็จะรู้ว่ามันเบามันสบายขนาดไหน กับการที่อยู่โดยที่ไม่ต้อง แบกรับเรื่องของเกียรติ เอาไว้ให้สังคมนั้นชื่นชมยกย่อง และต้องทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่แบบปลอมๆเบ่งไปรับไปนั้น แบกรับไปนั้น มันเป็นเรื่องที่สบายขนาดไหน ก็ลองพิจารณาดู ลองฝึกฝนตนดู ลองดูอยู่อย่างผู้ไม่มีเกียรติดูว่ามันจะเบาจะสบายขนาดไหน พระยาธรรมเอ่ยเมื่อเราฝึกเช่นนี้ เราก็จะเห็นความแตกต่างของการใช้ชีวิตอย่างมีเกียรติ ว่าต้องแบกรับต้องพยายามมากเพียงใด ทุกเพียงใด กับการที่เราอยู่ด้วยการเป็นตัวของตนเอง ฝึกฝนประพฤติปฏิบัติทำความดีตามใจของตนเอง โดยไม่ได้ไปสนใจ เรื่องของเกียรติเรื่องของ การชื่นชมสรรเสริญจากสังคมการยกย่องต่างๆเรื่องชื่อเรื่องเสียงอะไรไม่ต้องไปสนใจมัน เราอยู่แบบเป็นตัวตนของเรา อยู่แบบธรรมดาธรรมชาติที่เราเป็น ดำเนินทุกอย่างไปตามเหตุตาม หน้าที่ตามกำลังของเราที่เราควรจะทำและที่เราพอจะทำได้ เราก็แค่ดำเนินไปดำเนินไป จึงไม่ต้องมีอะไรที่จะต้อง แบกไว้เพื่ออะไรทั้งหมด เราก็จะรู้ว่าสบายเพียงใด เบาเพียงใด เช่นนี้ล่ะพระยาธรรม เมื่อเราลองฝึกอยู่อย่างผู้ไม่มีเกียรติแล้ว เราก็จะเห็นความแตกต่างและก็เข้าใจเองนะ ต่อไปประการที่สาม ให้เราฝึกฝนตนเองให้เห็นว่า ความหลุดพ้นนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าสิ่งใด ไม่มีอะไรในวัฏสงสารนี้หรอกลูก จะสำคัญมากไปกว่าความหลุดพ้น เพราะที่อยู่ของคนเราหรือดวงจิตทั้งหลายมีอยู่สองที่เท่านั้น ที่ที่หนึ่งคือในวัฏสงสารนี้ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้อง ถูกอำนาจแห่งกิเลสตัณหาครอบงำพาให้สร้างกรรมเวียนว่ายตายเกิดตามกรรมของตน หาที่สิ้นสุดไม่เจอวนตายวนเกิด วนทุกข์อยู่อย่างนี้ไม่รู้จบ ที่ที่สองก็คือ การเข้าสู่ นิพพานแดนแห่งความพ้นทุกข์ ทีนี้เมื่อเราไปสู่แดนแห่งความพ้นทุกข์ เราก็ย่อม พ้นจากทุกข์ทั้งปวง ไม่ต้องตกอยู่ใต้อำนาจของกฎแห่งกรรมกฎไตรลักษณ์ ไม่ต้องตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสและกรรม ไม่ต้องตกอยู่ ใต้อำนาจแห่งกายนี้การเวียนวนเวียนว่ายตายเกิดอีก จิตของเราย่อมเป็นอิสระ เบาสบายว่างสว่างสวยอยู่ในแดนแห่งความพ้นทุกข์ ไม่มีอะไรใหญ่ไม่มีอะไรเล็ก ไม่มีอะไรต้องเป็นกฎเกณฑ์บังคับอะไรอีกต่อไป จิตนั้นอยู่สักแต่ว่า มีก็เหมือนไม่มีไม่มี ก็เหมือนมีมีกับไม่มีจึงเสมอเหมือนกัน อยู่ในแดนแห่งความหลุดพ้น ไม่ต้องทุกข์อีก เมื่อจิตของเรามีที่อยู่เพียงแค่สองที่ เกิดขึ้นแล้วแตกดับไม่ได้สลายไม่ได้ นอกจากเราเลือกเอาว่าจะอยู่ในวัฏสงสารนี้ อยู่กับโลกสมมุติจอมปลอมนี้ไปหรือเราจะไปสู่พระนิพพานเพื่อหลุดพ้น เราก็ลองพิจารณาดู และจงฝึกฝนตนให้รู้คุณค่าแห่งความหลุดพ้นว่า ความหลุดพ้นนั้น ทรงคุณค่ามีคุณค่ามากยิ่งกว่าสิ่งใดในวัฏสงสาร เพราะความพ้นทุกข์นั้นเป็นของเที่ยงแท้ เป็นของยั่งยืนและสุขแล้วนั้นไม่มีทุกข์อีกต่อไป แต่การหลงอยู่กับสิ่งใดก็ตาม หลงอยู่กับลาภหลงอยู่กับยศ หลงอยู่กับ เกียรติกับสิ่งที่เรานี้คิดว่าดีมากเพียงใด สุดท้ายมันก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่ครอบงำพาให้เราจมอยู่เท่านั้นล่ะ จะมีเกียรติยิ่งใหญ่เพียงใดก็ไม่พ้นอำนาจของ กฎแห่งกรรมไม่พ้นอำนาจของ ความไม่เที่ยงแท้ จะใหญ่ค้ำฟ้าเพียงใดเมื่อถึงเวลาตายก็ต้องตาย ถึงเวลาตกต่ำลำบากก็ต้องเป็นไปตามนั้น เพราะทุกคนจะไม่เป็นไปตามความยิ่งใหญ่ แต่ทุกคนจะเป็นไปตามกรรมของตน เมื่อหมดเหตุทุกอย่างก็หมดไป กายนี้ก็ดีชื่อเสียงเกียรติยศต่างๆอะไรก็ตามละลูก สุดท้ายมันก็เป็นของปลอมของไม่เที่ยงแท้ แตกดับสลายไปของดีจริงคือการหลุดพ้นต่างหากเรา เมื่อลูกฝึกฝนตนเองพิจารณาเช่นนี้ จนเห็นว่าความพ้นทุกข์นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าสิ่งใด อะไรจะยิ่งใหญ่เพียงใดในวัฏสงสารนี้ก็เป็นเรื่องของความทุกข์ เป็นเรื่องจอมปลอมเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ สุดท้ายก็ต้องแตกต้องดับต้องสลายไป ทีนี้เมื่อเราได้พิจารณาถึง ความเป็นจริงในประการนี้แล้ว ก็จะทำให้เรา มีความมุ่งมั่นที่จะไปสู่ความพ้นทุกข์ให้ได้ เราก็จะเข้าสู่ประการที่สี่ คือเมื่อเราเห็นว่าความหลุดพ้นนั้น เป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดยิ่งกว่าสิ่งใดไม่มีอะไรในวัฏสงสารนี้เปรียบเทียบได้ เราย่อมเห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในวัฏสงสารนี้ไม่มีค่าอะไรอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นตัวเราตัวเขา สิ่งของเข้าของลาภยศสรรเสริญนินทาหรืออะไรก็ตามย่อมไม่มีอะไรเป็นอะไร ทั้งนั้นล่ะทุกสิ่งก็เป็นเพียงแค่สมมุติมาสมมุติไปเท่านั้น เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มีแต่จิตผู้ไม่รู้ตามความเป็นจริงเท่านั้นล่ะจึงวิ่ง แย่งกันเอา ของปลอมๆมาเป็นของตนแล้วก็แบกรับกันเอาไว้ ดิ้นรนกันไปทุกทนกันไปจิตที่รู้ตื่นแล้ว ย่อมเห็นสิ่งทั้งหลายที่อยู่ตรงหน้า เป็นเพียงของจอมปลอม ลูกทั้งหลายเอ๋ย ฉะนั้นเมื่อถึงซึ่งความหลุดพ้นแล้ว ทุกสรรพสิ่งในวัฏสงสารย่อมไม่มีค่า การจะหลงในเกียรติในยศในศักดิ์ศรี หลงไปในสิ่งใดก็ตามย่อมไม่มี การที่เรานี้จะถอดถอน การหลงในเกียรติก็ย่อมสามารถทำได้ ฉะนั้นให้ลูกทั้งหลาย จงพิจารณาถึงโทษของการหลงไปในเกียรติว่า การหลงเกียรตินั้นคือการแบกรับเอาไว้ เป็นสิ่งที่ทำให้หนักให้ทุกข์ ให้จมอยู่หลงอยู่ เป็นทุกข์อยู่ตลอดไป ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรานี้ รู้แล้วว่าเกียรตินั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เราหนักหน่วงเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องทุกข์ เราก็ลองอยู่อย่างผู้ไม่มีเกียรติลองฝึกอยู่ อย่างผู้ที่ไม่ต้องแบกรับอะไรดูว่าสบายเพียงใด ทีนี้ฝึกเช่นนี้แล้วก็ลองฝึกดู ให้เห็นความหลุดพ้นว่าสำคัญมากยิ่งกว่า การที่เราไปหลงอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งในวัฏสงสารนี้เป็นแน่แท้ ฝึกจิตของตนให้เห็นความหลุดพ้นว่าสำคัญ เมื่อเข้าถึงความหลุดพ้นแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างในวัฏสงสารนี้ย่อมไม่มีค่าอีกต่อไป การถอดถอนความลุ่มหลง หลงไปในเกียรตินั้นย่อมทำได้สำเร็จในที่สุด หัวใจประการที่สี่แห่งการเกิดในวัฏสงสาร ย่อมไม่มี พระยาธรรมเอ่ย เมื่อลูกทั้งหลายค่อยๆฝึกฝนตน ถอดถอนเรื่องของ ความหลงความอยาก เรื่องของกามเรื่องของกินและเรื่องของเกียรติ ลูกทั้งหลายฝึกฝนขัดเกลาเจรไนสิ่งเหล่านี้ ให้มันหมดไปจากลูก หัวใจแห่งการเกิดย่อมไม่มีอีก ลูกย่อมพ้นทุกข์ได้เป็นแน่แท้ เช่นนี้ละพระยาธรรมเอ่ย พอจะเข้าใจบ้างแล้ว หรืออย่างเราจงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดพระยาธรรม
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟังนะเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจะน้อมเอาธรรมนี้ ไปฝึกฝนประพฤติปฏิบัติ ให้เข้าใจกระจ่างแจ้ง และถ่ายทอดธรรมนี้เผยแผ่ธรรมนี้ ให้กับดวงจิตทั้งหลาย ได้พิจารณาให้รู้แจ้งตาม เพื่อทุกคนจะได้เลิกต่อการแบก ความมีเกียรติของตน ทุกคนจะได้ไม่ต้องแบกรับอะไรอีกต่อไป และจะได้อยู่อย่างสุขสบาย เบาสบายเข้าถึงความหลุดพ้น พระพุทธเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อนนะเจ้าค่ะ เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ